ความแตกต่างของไซเลียมฮัสจากยามิโตะแบบชนิดเกล็ดและชนิดผง แตกต่างกันยังไงไปดูในคลิปนี้กันเลยค่ะสำหรับแบบชนิดเกล็ดนะคะ
ค่ะ
เขาจะไม่มีสีไม่มีกลิ่นจะเป็นรสชาติธรรมชาติเลย ก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นรสมะขามนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบผงก็จะมีความละเอียดกว่านะคะแล้วก็มีกลิ่นมะขามด้วยนี่เราจะให้ดูใกล้ๆค่ะ
ค่ะ นี่
ความแตกต่างนะคะ แบบผงจะเป็นแบบนี้เลยละเอียดละเอียดแบบนี้ ส่วนแบบเกล็ดก็จะเป็นแบบธรรมชาติเลย จะมีสีดำๆจากตัวเทียนเกล็ดหอยด้วยนะคะ เรามาลองชงทั้งสองแบบกันเลยค่ะ
ค่ะ
เทใส่ลงไปในแก้วแบบนี้เลยนะคะสำหรับไซเลียมฮัสทานแล้วช่วยอะไร แล้วช่วยให้เราเข้าห้องน้ำง่ายขึ้นค่ะ เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของการเข้าห้องน้ำนะคะช่วยให้มวลอึของเรามันเยอะขึ้น
จะ
เราจะอึได้ง่ายค่ะเลยพอเทน้ำใส่ลงไปนะคะ
ค่ะ
ในเรื่องของสีก็จะมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยค่ะ ตัวที่เป็นรสชาติมะขามนะคะ ก็จะมีสีออกมะขามมะขามหน่อย แล้วก็ตัวนี้จะเป็นรสชาติธรรมชาติก็คือเป็นสีใสๆเลยค่ะก็พอเราปล่อยให้น้องพองตัวนะคะ
ค่ะ
ตัวที่เป็นเกล็ดก็จะแยกชั้นกันแบบนี้เลยค่ะ ก็คือจะมีตัวที่ละลายน้ำกับตัวที่ไม่ละลายน้ำก็คือจะแยกเป็นเจลๆชั้นๆกันนะคะ ส่วนตัวที่เป็นแบบผงมันก็จะไม่แยกชั้นกันค่ะนะคะ
ชนิด
ก็จะละลายแบบนี้ได้เลย ส่วนตัวที่เป็นชนิดผงสามารถทานได้เลยนะคะ ส่วนเป็นตัวชนิดเกล็ดเนี่ยเรานำให้ปล่อยให้น้องพองตัวสัก
แนะนำ
10 นาทีแล้วค่อยดื่มก่อนมื้ออาหารเช้ากลางวันเย็นส่วนใครที่มีปัญหาในเรื่องอือนะคะ
ค่ะ
ไม่คล่อง หรือใครที่ชอบกินชาบูหมูกระทะฉ่ำเราแนะนำให้มีไซเลียมฮัสติดบ้านไว้นะ แปะพิกัดสั่งซื้อไว้ให้ที่ตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือกดจิ้มสั่งได้เลยค่ะ